ค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Jaaoediy นะคะ วันนี้จะแนะนำเนคไทสวยๆ แล้วก็การออกแบบนะคะ เป็นการนำเศษผ้าไหมมาเพิ่มมูลค่านะคะ ที่สำคัญเราเน้นงาน bcg ก็คืองานลดโลกร้อนนะคะ ทุกวันนี้ สิ่งแวดล้อมเรามันถูกทำลายไปเยอะนะคะ ฉะนั้นเราจึง มีแนวคิดที่จะนำเศษวัสดุเหลือใช้ต่างๆ มาออกแบบหมุนเวียนใช้ใหม่กันนะคะ ตอนนี้ วันนี้จะแนะนำการนำผ้าไหมนะคะ มาออกแบบดีไซน์นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เป็นเศษผ้าที่เหลือจากการตัดชุดนะคะ เรานำจาก เศษผ้าจากร้านพักพวกกันนะคะ ที่มันเหลือใช้แทนที่เราจะทิ้งให้เป็นขยะ เรานำมาออกแบบใหม่ นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ วันนี้จะทำของที่ระลึกหรือของตกแต่ง ร่างกายกันนะคะ เป็นเนคไทนะคะ ปักหินสีเสริมมงคลนะคะ ผ้านี้จะเป็นลายผ้าไหมและมีคุณค่านะคะ เป็น ผ้าสีฟ้าและสีชมพูนะคะ นี่เลยค่ะ เราออกแบบตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ จะมีผ้าทอด้วยนะคะทุกคน ใครชอบชิ้นไหนสนใจก็ทักทายเจ๊โอมาได้นะคะ Jaaoediy นะคะ ติดตามกันได้ทั้งใน ไอ จี ใน TikTok ใน Facebook หรือใน Facebook Page นะคะทุกคน นี่ค่ะผลงานของ Jaaoediy เข้าไปชมเข้าไปติดตามกันได้นะคะ โดยเฉพาะทาง Facebook Page หรือ Facebook เจ๊โอเองนะคะ จะเป็น TikTok หรือ ไอ จี ก็ได้นะคะ Jaaoediy ครับ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือ Jaaoediy เจ็ดแปดเก้า ค่ะ เจ๊โอ แบรนด์เจ๊โอก็คือ Jaaoediy นะคะทุกคน เข้าไปชมเข้าไป ทักทายกันติชมกันได้นะคะ ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ อุดหนุนฝีมือคนไทยด้วยกันเศรษฐกิจหมุนเวียนในเมืองไทย ช่วยกันรักโลกกันนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามจ้า